ขณะนี้เป็นเวลา บ่ายแก่ๆของวันที่ น่าจะเป็นวันอาทิตย์ที่สิบสองมิยอห้าสี่ เอ็มจันทภู นอนรีแลกซ์อยู่บนเปล ระเบียง หมายเลขหนึ่งของบ้าน ระเบียงมีหลายระเบียงนะ นอน บนเปลแล้วมองออกไป เป็นวิวอย่างที่เห็นในจอนี่แหละครับ ทั้งหมดนี้คือเป็นต้นไม้ที่เอ็มจันทภูได้ ปลูกขึ้นเองด้วยมือ กับสีภรรยานะครับ ตอนซื้อมาตอนแรกสนามหญ้าแห่งนี้แบบ เป็นสนามที่ แบบแห้งแล้งมากนะครับ ฝั่งนี้ รูปที่เห็นก็คือเป็นบริเวณน้ำตกหน้าบ้าน ก็ร่มรื่นร่มรื่นใช้ได้นะ นี่คือเอ็มจันทภู